ไกลไม่ไกล
วันวันอังคาร
วันอังคารทุกวันอังคาร
นอกจากเป็นวันแพนด้าแล้วก็เป็นวันกุ้งสุธิราชเตะบอลด้วย
ครับ
ติดตามอยู่พี่กุ้งเราติดตามรู้จักอุ๋งอิ๋งบ่
รู้จัก
ว้าว
โทรให้คุยอุ้งหน่อยสิ
อุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงรู้จักครับรู้จัก
รู้จักอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
รู้จัก
โทรให้คุยหน่อยสิเมื่อกี้
ว้าวเดี๋ยวอัพเดี๋ยวอัพเสร็จเดี๋ยวพ่อโจจะโทรหาเลย
ผมว่าจะแซวอุ๋งอิงว่าคุยกับพี่กุ้งไหมลูก
เพราะว่าปกติ ไปด้วยกันกับทุกวันกับลูกแต่ว่าวันนี้คือเรามาดูหนังออกมาค่ำแล้วลูกสาวไปถ่ายละครช่องวัน
อืมอ๋อ
เป็นนางเอกเลยนะ
อ่าคิวผมจบไปแล้วเหลือคิวอีหละ
คือ คือติดตามเขาเพราะว่าเขาคือสาวน้อยมหัศจรรย์ใหญ่
อ
อุ๋งอิงอ่ะเขาเก่งมากเขาแบบได้รับความเมตตาจากแฟนๆเยอะมาก
ื ม นี่เห็นไหมขนาดพี่กุ้งสุธิราชยังพูดเลย
ใช่
โอ้โห
รู้จักรู้จักเขาน่ารัก
อ่าเดี๋ยววันหน้าจะพามาหาลุงกุ้ง
ยินดีครับยินดีใช่ <laughs> เรื่องลุงอ่ะ
อ่า
หากุ้งก็พอ
เอานะ
อ่า
สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ
นะ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้สายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างสีสันบรรยากาศช่วงการสนทนาระหว่าง พระเอกหนุ่มตลอดกาลพระเอกลิเกดาวรุ่งทุกสิ่งทุกอย่างพี่กุ้งสุทธิราชก็เป็นศิลปินดาราศิลปินพระเอกลิเกที่มีชื่อเสียงก็ได้พูดคุยกับบอสโจแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่จะมาพูดคุยข่าวกันแต่ล่าก็ กราบสวัสดีอีกครั้งเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างพักนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ หน้าฝน สายล่าเป็นชาวนาก็ต้องไปอยู่ที่นาเพราะว่าเรื่องน้ำฟ้าฝนพายุมาอยู่ตลอดเวลา ข้าวยังไม่ทันโตตอนนี้น้ำมาถือว่าเขาเรียกว่ามาเกินมาเกินปริมาณ ทุกวันนี้ก็ต้องไปเฝ้าอยู่ที่นาคอย คอยเอาเอาน้ำออกจากนาถ้าพูดเป็นภาษาอีสานบ้านสายล่าก็ไปเป้งน้ำ <coughs> ก็อยู่ที่นาเราอย่าเพิ่งลืมกันนะครับสายล่าถ้ามีเวลาสายล่าก็จะมาพูดคุยข่าววันนี้ก็มีเวลาเดี๋ยวช่วง บ่ายๆก็จะกลับไปที่นาอีกรอบทุกสิ่งทุกอย่างยังคิดถึง เอฟ ซี สาวน้อยยังคิดถึง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋งเช่นเคยแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าเช่นเดิมครับเป็นไงครับ ภาพบรรยากาศ พี่กุ้งสุทธิราชพูดเต็มปากเลยว่ารู้จักแล้วก็ติดตามอุ๋งอิ๋งเพราะอุ๋งอิ๋งคือ เด็กมหัศจรรย์พูดแล้วก็ขนลุกเลยพอพูดถึงเกี่ยวกับคำว่ามหัศจรรย์สายล่านี่มักจะขนลุก พี่กุ้งบอกว่าตามติดตามน้องด้วยความมหัศจรรย์แล้วก็เป็นอะไรที่ เราจะไม่พูดเลยก็เป็นไปไม่ได้เกี่ยวกับความเก่งพี่กุ้งบอกว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนเก่งแล้วที่สำคัญเลย เป็นอะไรที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้กรุณาเมตตาต่อน้องมากนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างแฟนคลับ เอฟ ซี ไม่ขอทนสายล่าขึ้นคอมเมนต์ให้ดูด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับคำพูดประทับใจแฟนคลับ เอฟ ซี เขาเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่กุ้งกันแบบท่วมท้นแล้วก็ยุให้บอส เชิญเวลาเปิดฤดูกาล ให้เชิญพี่กุ้งขึ้นบนเวทีสาวน้อยนี่แหละครับในความคิดสายล่าถ้าถ้าเป็นไปได้อย่างที่ เอฟ ซี สาวน้อยที่คอมเมนต์เข้าไปแต่ว่าสายล่าเชื่อว่าสุดยอดนะครับพระเอกลิเกร้อยล้านขนาดนี้ถ้าไปขึ้นบนเวทีหมอลำพันล้านสายล่าเชื่อว่าสุดยอดแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่เห็นแล้วมันก็อบอุ่นเพราะว่า ดาราศิลปินหลายๆแขนง ก็รู้จักอุ๋งอิ๋งหมดนี่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันนี้เราจะเรียกว่าหมอลำไม่ได้เราต้องเรียกว่าหมอลำดาราแล้วน้องเขาเรียกว่า มาไกลแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่สุดยอดยิ่งมีชื่อเสียง ยิ่งโด่งดัง เขาเรียกว่ายิ่งเหนื่อย แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง อุ๋งอิ๋งไม่เคยปริปากเลยว่าทำงานเหนื่อยมีแต่เขาเรียกว่ามีแต่ความสุขในการทำงานเพราะเราเห็นเราเห็นลูกสาวแห่งชาติทำงานมีแต่รอยยิ้มทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนวันนั้นที่พ่อโจพาไป ไปกินข้าว น้องก็บอกว่าสนุกเนี่ยครับทุกสิ่งทุกอย่างเขามีความตั้งมั่นมีความตั้งใจเกี่ยวกับเรื่องการเรื่องงานเรื่องการ สนุกอย่างเดียว วันที่วันที่ไปมอบความสุขให้กับ พี่ๆอยู่ในทัณฑสถานนะแต่ล่ายังจำภาพที่บอสยังพูดคุยกับลูกสาวถามลูกสาวว่าเหนื่อยไหมน้องบอกว่าไม่เหนื่อยสนุกแล้วก็อยากกลับมาที่ที่แห่งนี้เพราะว่ามีอะไรที่เขาเรียกว่า ฝังจิตฝังใจน้องน้องจะต้องคิดน้องเป็นคนที่เมตตาแล้วก็กรุณาคน สงสารอยากมอบความสุขขนาด เขาเรียกว่าศิลปินอยู่ในมุ้งสายบัววาดวาดรูปให้น้องน้องยังอยากอยากจะเจอตัวนี่แหละครับมันเป็นอะไรที่สุดยอดต่อใจเป็นอะไรที่สุดเขาเรียกว่าสุดประทับใจตอนนี้ช่วงสายล่าทำคลิปอยู่น่าจะเข้ารายการอยู่ทาง Workpoint โต๊ะหนูแหม่มเป็นรายการสดทุกสิ่งทุกอย่างแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คงจะตั้งหน้าตั้งตารอคอยอยู่ทางจอโทรศัพท์หรือหน้าจอทีวี ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่สุดยอดเราเห็นคำพูดของพี่กุ้งเราก็ใจฟูแฟนคลับ เอฟ ซี ไม่ทนเลยถล่มคอมเมนต์อยากให้พี่กุ้งมาขึ้นเวทีสาวน้อยแต่สายล่าเชื่อว่าน่าจะเป็นจริงเพราะทุกสิ่งทุกอย่างพันธมิตรของบอสมีเยอะแยะทั่วบ้านทั่วเมืองเราเห็นแบบนี้ก็เป็นอะไรที่สุดยอดพรุ่งนี้ก็จะเป็นการออดิชั่นศิลปินทั้งวงหนึ่งวงสองอยู่ที่โดมอยู่ที่อาณาจักรของสาวน้อยนะครับเราไปคอยดูบรรยากาศพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าเชื่อว่ามีแต่สิ่งดีๆแน่นอนแล้วสิ่งดีๆที่มากกว่านั้น นี่แหละครับ สิบสามกรกฎาคมนี้เราก็มีนัดกันทั่วบ้านทั่วเมืองไม่ต้องบอกว่าเป็นวันอะไรไปเป่าเค้กเป่าเทียนให้กับลูกสาวแห่งชาติของเรานะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นวันนั้นก็เป็นการยกยกอ้อยอครูเป็นการไหว้ครูครั้งใหญ่แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยเป็นวันเกิดของลูกสาวของเราปีที่สิบเก้าเป็นสาวสะพรั่งพ่อโจจัดคอนเสิร์ตพิเศษให้กับลูกสาวให้สมกับราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราทุกสิ่งทุกอย่างถ้าใครไปไม่ได้อยากส่งกำลังใจอยากมอบมาลัยทางออนไลน์ให้น้องก็ตามหมายเลขบัญชีที่สายล่าขึ้นนะครับชื่อบัญชีนางสาวรัตนาพรหอมหวนธนาคารกสิกรไทย
พ่อนะคือครูผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิตเมตตาสูง
เจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์บ่
คำแพง เดี๋ยวมันสิผิดไข้ออกดิ
บางเทื่อ สิ่งที่เราแนมบ่เห็นน่ะ ก็บ่ได้หมายความว่าเพิ่นบ่มีเดะ
เรื่องที่เกิดขึ้นกับวงเรามื้อนี้ เป็นญ้อนคายอ้อแม่นบ่
ยอมรับซะว่ามึงกับกู
คำแพง
กูเชื่อกันคนละแนวแล้ว
แล้ววันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เราก็มีนัดกันทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ภาพยนตร์คายอ้อเข้าฉายเป็นวันแรกนะครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้สิ่งมหัศจรรย์ที่มองไม่เห็นแต่มีจริงลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ที่เรียกว่าคายอ้อเป็นแบบไหนถ้าใครไม่ไปชมก็จะมาคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องนะครับร่วมส่งกำลังแรงใจให้บอสโจอุ๋งอิ๋งกันแบบท่วมท้นนะครับเพราะเราคือ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วแฟนคลับ เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้เสื้อคายอ้อก็ทักเข้าไปนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจมีระบบสั่งจ่ายสองระบบนะครับจะโอนสลิปหรือเก็บเงินปลายทางราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ค่าส่งฟรีทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องมี เพราะว่าเราเป็น เอฟ ซี สาวน้อย ใส่แล้วเท่ ใส่แล้วปัง ใส่แล้วรวย บอสบอกอย่างนั้น ทักเข้าไปนะครับ ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ ส่วน เอฟ ซี ทางฝั่งซ้ายก็ร่วมยินดีด้วยนะครับ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เราก็จะได้ชมพร้อมกันกับ เอฟ ซี ทางฝั่งไทย วันนั้นฝั่งซ้ายอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ต้องไปชมกันแบบเนืองแน่นไปสมกับการรอคอยทุกสิ่งทุกอย่างคายอ้อสายล่าเชื่อว่าเป็นอะไรที่สุดยอดแน่นอนครับ คลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมาก มาให้ชมภาพบรรยากาศบอสคุยกับพี่กุ้ง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่สุดมหัศจรรย์ พี่กุ้งบอกว่าติดตามอุ๋งอิ๋ง เพราะอุ๋งอิ๋งมหัศจรรย์ครับ ฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคย ขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ